สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตร Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องพิธีกรรมนะครับของหลวงพ่อคูณที่เกี่ยวข้องกับนกหัสดีลิงค์นะฮะแล้วก็เจ้านางสีดานั่นเองนะครับผู้ฆ่านกตัวนี้นะฮะต้องเข้าใจก่อนว่าสีดาคนนี้นะครับไม่ใช่สีดาในรามเกียรติ์นะฮะแต่ว่าเป็นตำนานท้องถิ่นของอุบลราชธานีหรือทางอีสานนะครับนกหัสดีลิงค์เนี่ยเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ตามคติพุทธศาสนานะครับนกหัสดีลิงค์พุทธศาสนาปรากฏอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับเช่นในคัมภีร์อรรถกถาหรือว่าตอนนางสามาวดีเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์นะครับตำนานท้องถิ่นเนี่ยเขาระบุว่านกหัสดีลิงเนี่ยเป็นนกที่มีนิสัยดุร้ายนะครับแล้วก็กินมนุษย์และสัตว์เป็นอาหารนะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนเป็นจำนวนมากจนเจ้าเมืองตักศิลาเนี่ยโปรดให้ใครสามารถที่จะฆ่านกหัสดีลิงได้พระองค์จะยกเมืองตักศิลาให้ปกครองกึ่งหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่มีใครสามารถที่จะกล้าสู้กับนกตัวนี้ได้นะครับซึ่งก็มีสตรีนางหนึ่งนะครับนามว่าเจ้านางสีดานะครับเป็นมเหสีของพระอินทร์นะครับพระอินทร์อีกแล้วได้จุติลงมาเกิดเป็นธิดาของเจ้าเมืองตักศิลานะครับเพื่อปราบนกหัสดีลิงนะครับแล้วก็สังหารนกหัสดีลิงด้วยตัวเองสามารถปราบนกตัวนี้ได้สำเร็จนะครับเอกสารเกี่ยวกับพุทธศาสนาเช่นพระไตรปิฎกนะหรือว่าชาดกคัมภีร์อรรถกถาในตำนานพื้นเมืองเนี่ยก็อธิบายว่านกหัสดีลิงเนี่ยเป็นนกที่กินซากศพเป็นอาหารนะครับสำหรับเมนนกหัสดีลิงนะครับพื้นบ้านอีสานนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีนะนกหัสดีลิงเนี่ยเป็นเมรุเผาศพของเจ้านายชั้นสูงนะครับถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์สูงแล้วก็จะวิบัติเจ็ดชั่วโคตรนะครับแล้วขบวนแห่เจ้านางสีดาเนี่ยก็มีปรากฏให้เห็นอยู่นะครับก็เชื่อกันว่าเป็นสัญลักษณ์ของเจ้านายพื้นเมืองนะครับคือของเจ้าฟ้าแสนหวีนะครับซึ่งนกหัสดีลิงมีฐานะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการประกอบพิธีศพนะฮะในจังหวัดอุบลราชธานีของชนชั้นสูงเท่านั้นนะครับต่อมาก็มาเปลี่ยนให้กับพระเถระชั้นผู้ใหญ่นะครับที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะฮะนอกจากนี้พิธีเผาศพใหญ่ที่เมนนกหัสดีลิงในการปลงศพแล้วยังมีพิธีย่อยที่สำคัญรวมอยู่ด้วยนะครับเช่นพิธีฆ่านกหัสดีลิงที่โยงไปกับวีรกรรมของเจ้านางสีดานะครับน่าสังเกตอย่างหนึ่งว่าเจ้านางสีดาเหมือนกับวีรสตรีของคนท้องถิ่นนะครับคนที่เป็นคนทรงเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะเป็นได้นะ <laughs> มากรีดร้องแบบแขกอินเดียนะเลียนแบบแขกอินเดียแบบไทยๆเรานะฮะมั่วๆอย่างนี้ก็คือจะเกิดความวิบัตินะฮะก็จะต้องเป็นคนที่สืบเชื้อสายมาจากเจ้านางสีดาเท่านั้นนะครับแน่นอนว่ามั่วๆไม่ได้นั่นเองนะฮะนกหัสดีลิงเนี่ยเกี่ยวข้องกับอุตรกุรุทวีปนะครับเนื่องจากนกหัสดีลิงมีหน้าที่คอยเก็บซากศพผู้เสียชีวิตนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความสกปรกในแผ่นดินนะครับ แต่ในทางเหนือนะครับนกตัวนี้ก็เป็นผู้นำผู้ตายไปสู่สวรรค์นะครับใช้กับเฉพาะศพคนชั้นสูงตุ๊เจ้าหรือคนสำคัญนะครับพิธีกรรมทางเหนือกลับไม่พบว่ามีพิธีฆ่านกหัสดีลิงแต่อย่างใดนะครับก็เอาเป็นว่าเป็นคนละท้องถิ่นกันนะฮะ บางทีก็เชื่อกันว่าคือนกแร้งที่มากินซากศพนะครับในแถบเขาหิมาลัยนะครับศาสนาโซโรอัสเตอร์นะครับที่มีคนนับถือก็มีประเพณีที่เอาศพคนตายมาวางให้แร้งกินนะครับเป็นไปได้ว่านกหัสดีลิงนี้อาจจะจำลองมาจากนกแร้งนะครับแต่ว่าไปคาบชาวอุตรกุรุทวีปนะครับการฆ่านกสักกะไดลิงหรือหัสดีลิงของเจ้านางสีดานะครับคือการฆ่ากิเลสที่เกาะกลุ่มอินทรีย์5นะฮะได้แก่ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานะครับเขาบอกว่าเป็นปริศนาธรรมนะฮะลูกศรนางสีดาคือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นกุศโลบายทางธรรมให้ปุถุชนพิจารณาตามนะครับก็คือหลักไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตานะครับทุกสิ่งก็มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดานะครับก็มีแต่ความดีเท่านั้นนะครับที่คงอยู่โลกนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่การฆ่าจริงๆนะฮะอาจจะเป็นแบบว่าตำนานปริศนาธรรมนะฮะในหมู่ช่างนะฮะเรียกชื่อนกหัสดีลิงว่านกอินทรีนะครับเพราะนกหัสดีลิงสามารถขยับตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับก็เหมือนอินทรี5เป็นการเล่นคำนะฮะก็นี่แหละครับเลยเอาไปผูกกับคติธรรมทางพุทธศาสนานะครับเมื่อเจ้านางสีดาฆ่านกอินทรีให้ตายด้วยศรนะครับเหมือนกับการใช้คำสอนในการฆ่านกอินทรีนะก็คล้ายๆกันเลยนะฮะแต่ว่าเปรียบเทียบนะฮะให้เป็นปริศนาธรรมนะครับในการสร้างเมนนกหัสดีลิงหรือว่าเมนนกอินทรีนะครับนิยมสร้างให้กับพระสุปฏิปันโนเพื่อแฝงปริศนาธรรมให้คนที่แบบว่ามาร่วมพิธีนะครับได้พิจารณาเรื่องการเอาชนะกิเลสนะครับไม่ว่าจะเป็นความเชื่ออย่างไรก็ตามนะคือความเชื่อทางเหนือกับอีสานไม่เหมือนกันนะฮะคือทางเหนือไม่มีการฆ่านกนะฮะไม่ว่าเชื่ออย่างไรนะครับสุดแล้วแต่ทุกท่านที่จะเลือกนะครับ ก็สำหรับพิธีฆ่านกหัสดีลิงก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากกด See First ใน Facebook เพื่อไม่ให้พลาดข้อความอัปเดตต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ